คู่จิ้นซีนุนิวค่ะ ควงคู่ให้คะแนนความปังกับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนั่นเองนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอติดตามดูนะคะ งานนี้นุนิวให้เต็มสิบแต่ว่าพี่ซีจะให้เท่าไหร่
ค่ะ
รวมไปถึงรายละเอียดทั้งหมดของซีรีส์เรื่องนี้มันจะเข้มข้นขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ให้คะแนนคำว่าฟอร์มยักษ์ของเรื่องนี้หน่อย
โอ้โห
เต็มสิบเราให้เท่าไหร่
ฟอร์มยักษ์ของหนูยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เออ
กับฟอร์มยักษ์ของพี่ออฟปุ้มกับ
เออเหมือนเมื่อกี้พอทุกคนได้ยินทุกคนแบบเฮ้ยทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
โหสำหรับเอ่มถ้าสำหรับผมเหรอเต็มสิบเกินสิบอยู่แล้วครับแต่ถ้าสำหรับพี่ออฟที่มองต่อซีรีส์เรื่องนี้น่าจะแบบเกินไปเยอะเลยครับอืม
ล้านเต็มสิบ
ล้านเลย
ล้านเต็มสิบส่วนผมผมมองว่าฟอร์มยักษ์ก็คือเสียเงินเยอะ
แต่ก็เยอะจริงแหละครับ
ฮะเพราะว่าเวลาเราจะทำฟอร์มยักษ์จริงๆฝีมือคนไทยแบบเก่งมากครับผมแต่เราต้องมีเงิน
อืม
ฮะเพื่อไปจ่ายครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นแน่นอนแล้วแต่เรารู้สึกมีความกดดันมากกว่าเพราะว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีด้วยแต่เราเคยมีประสบการณ์เวลากดดันตัวเองมันจะทำออกมาได้ไม่ดีฮะแต่จริงๆก็ควรกดดันแหละเพราะเราจะได้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักเราด้วยครับผมเต็มสิบให้สิบ
อืม
สิบให้สิบอยู่ตอนนี้
มัน <laughs> ไม่รู้จะตื่นเต้นกับอะไรก่อนดีครับวันนี้ก็ตื่นเต้นเอ่อวันนี้ก็ตื่นเต้นข้ามฟ้าเพราะพรุ่งนี้อาจตื่นเต้นคอนเสิร์ตและ
เออ
อ่า
อ่ะแล้วก็ตื่นเต้นคอนเสิร์ตช่วงนี้ขอตื่นเต้นคอนเสิร์ตด้วยละกันครับปนๆกันไปวันไหนมีงานข้ามฟ้าวันไหนเวิร์กช็อปก็จะตื่นเต้นข้ามฟ้าครับ
เออ
เพราะว่ามันใกล้ๆกันเลย
หนูมีหลาย part เลยงั้นชลันถ้า part น่ารักผมให้เต็มสิบครับ
อืม
ใครจะไปว่าตัวละครตัวเองไม่ดีหนูเรา
อ๋อโอเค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 
ตัวละครเราต้องดี
เต็มสิบให้ร้อยล้านเลยครับเพราะว่าน่ารักน่ารักเกินครับ
เออน่ารักเกินเพราะเราเล่นด้วยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับตัวละครว่าน่ารักแล้วพอเป็นผมเข้าไปเล่นด้วยมันก็ยิ่งน่ารักกว่าเดิมเลย
ครับในเรื่องเรารู้สึกว่าผมก็ให้เต็มสิบนะเพราะว่าเป็นชุดที่เราไม่เคยแบบแต่งมาก่อนหรือมันมีรายละเอียดของมันเป็นแฟนตาซีแล้วเป็นเมืองสมมุติขึ้นมามันก็จะมีรายละเอียด detail อะไรที่สมมุติขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับผม
อืม
นี่ราคาเราให้เท่าไหร่ดี
โอ้ยชอบชอบชุดมากเลยครับอย่างวัน fitting อ่ะใส่ไปหลายชุดมากเลยแล้วก็ชุดที่เป็นเอ่อชุดสีดำๆที่ใส่ออกมา
อืมอืมอืม
หาพี่ๆไม่ใช่ชุดที่
อ๋อ
fitting มานะเห็นหมดทุกคนแล้วชุดที่รัดเอวหนูเกือบตายไงครับ
อ๋ออ๋อมันหรือว่าชุดก่อนหน้านั้น
<laughs> ไม่ใช่ชุดที่รัดผมจนหายใจเกือบไม่ออกแต่ว่าเอามาสวยมาก
คนเนี่ยรอคู่นี้เขาโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็ครั้งนี้คงจะสมใจแฟนละครแน่นอนจ้าอืม
จริง ถูกค่ะนะคะ